อ่าสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ภาคต่อนะคะ เมื่อกี้คลิปยาวไปเนาะสี่นาทีกว่านะคะ ตัดคะน้านะคะ
เยอะแยะพูดเลยมัน
อ่าให้มาสะออนนำกันนะคะ งามๆ
คะน้าดอกคะน้าดอก
แมงมิม แมงมิมกระตอมพอแมงมิมค่ะ สงสัยมีฮังอยู่ใกล้ๆนี่ล่ะวะเบิ่งทรงนี่แม่มิมนี่แม่ แม่มิมตอมดอกผักนะคะ เต็มเต็มจะล้นกระตาแล้วนะคะ
อ้าวเตะขาแข้ง
ปื๊ดซูมเอาคักๆดู อือหือ เฮ้ย
ตัดตรงไหนนี่ป่ะ
สูงแท้
ตรงนี้แล้วเนาะ
เอาเลย
มันตัดต่ำๆไปเนาะ
จงไว้ให้มันแตกเออประมาณนั้นก็ได้นะ
ยังอ่อนๆอยู่ดีป่ะ
อืม อืม คุณแม่ขาโชว์โชว์หน่อยค่ะ โชว์ท่านผู้ชมเนี่ยค่ะป๊าด คือซอมดอกบางใหญ่นะคะ แล้วก็ลำอ้วนมากนะคะ เป็นแต่แซ่บนะคะ ลวก ลวกกินกับแจ่วพริกนะคะ หรือว่าแจ่วด้านบ้านเฮาเนาะก็แซ่บคือกันนะคะ แม่อย่าฟ้าวให้เบิ่งแหน่เอาเอาตัดบัดนี้ ตัวนี้ใหญ่จั่งซี้เอา อุ๊ยคือตัดสูงแท้
บัวมันแข็งแล้วป่ะ
เฮ้ยเสียดาย เด้เฮ้ยอย่าฟ้าวเออหนึ่งสองสามเอาเลย อืมสะออนค่ะ ลวกกินกับแจ่วนะคะ กับน้ำพริก เอาไปผัดก็ได้ค่ะ แล้วแต่จะรังสรรค์เมนูแล้วแต่ความชอบนะคะ
แม่ว่าบ่เห็นมีคนขายนะดอกมันเจ้ะ
มี
อยู่ไส
ตลาดนัด
นี่
แม่นก็เห็นขายอยู่มื้อวานนี่ แต่ว่าเพิ่นสิอั่นบ่ทันได้ให้ออกดอกปานของเราเพิ่นสิเอาแบบซ้อมจูมหน่อยน่ะแม่บ่ทันได้ให้บาน เพิ่นก็ตัดมามัดขายละอืม
กินกระตายเลยเว้ย
ข้าวก็เขียวๆนะคะ แม่เอายามมาบ่บัดนี้
อืม
คันกระต่าเต็มก็ใส่ยามมาละเอาคุณแม่ขาอย่าเพิ่งให้ลูกถ่ายรูปกับอันนี้เนี่ยค่ะ ถ่ายรูปแม่กับอันนี้ก่อนหันมาเนี่ยค่ะ คุณแม่คะยิ้มเนี่ยค่ะ <laughs> เอาไหมเอาไหมหนึ่งสองสามโอ้ยอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวเอาไลน์นี่เอาไลน์นี่ก่อน
ขายผักจ้ากำละสิบบาทจ้า
บูดเขียวนำก่อนหนึ่งสองสามโอเคจ้า <laughs> เอาละนะคะ กระตาเต็มแล้วนะคะ ต่อไปก็คงต้องได้ใส่ถุงยาม หรือว่าแม่จะขนอันในกระตาใส่อัน ใส่ยามแล้วก็กระตามาใส่อีกบ่หรือจั่งใด อ๋อ ตอนนี้คือเสียงรถขนอ้อยนะคะ ท้องฟ้ามื้อนี้ก็สิขมุกขมัวแหน่จักหน่อยนะคะ สิบ่ค่อยแจ่มใสเนาะ ช่วงนี้ก็ประมาณเก้าโมงสิบโมงเช้านะคะ นี่ขมุกขมัว อากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวนิดนึงนะคะ แต่ตอนเช้าๆนี้ก็จะเย็นนิดนึงจ้ะ
แม่เอากระตามาสองหน่วยนี่ก่อน
แม่นแม่กระตาแม่เอากระตาใหญ่กระตาน้อยมานี่
ตอนนี้วะตาไงวะหน่อย
อืม โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ภาคต่อนะคะ ภาคต่อตัดผักคะน้าด้วยจ้า ขอบคุณที่รับชมนะคะ